เอาสวัสดีครับผู้ช่วยเชฟโอ้
อ่ะ
ฮะ โอ้เอาจำ
เอาเอา
ไล่เตียกด้วยเนาะ
อืม
เอาสวัสดีครับผู้ช่วยเชฟ
สวัสดีครับ
โอ้
มื้อนี้ก้อยครับเป็นก้อยเสือบ่น้อง
ก้อยเสือครับก้อยเสือมัน
อืม สูตรน้าอ่อง บ่มีผิดหวังครับสูตรนี้
เขาจะไปเห็ดตัวน้อย
ตรงนี้มันบ่ได้หยำบ่ครับพี่ไหน
แม่นส่วนน้อยไม่ได้ยำ
สุดสุดเชฟเลยพี่น้องมื้อนี้มาเต็มยศเลยนี่เชฟ อืม
เอาลองเอานั่นมา นกจอกมา
นกจอก
อยู่ทางใต้ นี่
โอ้นกจอกโอ้ย
โอ้ระวังเล่น
โอ
เออ
มุกแล้วนี่
้
อ่านโอ้
เออ นก
เอานกจอก
อื
นกกระจอก
เนี่ย
ม
นกจอกนกจอก ปลาขี้ริ้ว
พาชีพาชีริ้ว
อ่า คันเทนา
พันแท้พันแท้นะ
เอา ตับเด้อ ลอง
หวานเอาเพื่อน
เอาคือกัน อ่า
นะ
โอเค อันไหนครับอันนี้เอาคันเทนา
พันแท้นะครับพันแท้นะ
อ่า
ตับหวาน
หวาน
อืม
ตับหวานพี่น้องตับหวาน
โอเค
เอา เจ้าประจำกันบ่นะว่าเงินตะหวานมีเกี่ยวด้วยนั่น
โอ้เอาจำครับ
เอาเอาจับ
ไล่เตียกด้วยเนาะ
นี่พี่น้อง
อืม
อืม
เป็นไงระวังหวานหวานสมชื่อบ่
ผมซื้อครับ
โอเค
ไม่เสีย เอาละ
อันไหนอีกน้อง
สปีสปีเขามาไหนสปี
ทัพพี่ติโย
ครับพี่
สปีที่อยู่
เอาผู้ซอยเคฟเอาเลยครับทัพพี่ในสกานะ
อ่า
อ๋อเฮาหั่นหอมเลย ใส่ลาบ
ผู้ซอยเคฟทำงานแล้ววะเนี่ย
อืม
ถึกสูตรบ่เนี่ยระวังเนี่ยหั่นนี่ดิ
เกือบเกือบแมนแมนแมน
ถึกอยู่เนาะ โอ้ผู้ซอยเคฟนะ
วันนี้อ่า แบบนั้นล่ะ
อื
อืม
ม โอ้ได้การเลยผู้ซอยเคฟ หอมเปรย์
หอมเปรย์
โอ้ขาสวยมาแน่นอนแน่นอนแน่นอน
อืม
อืม เป็นไงครับเชฟ ลูกลูกมือ
เจ้า
เจ้า
โอเคนะครับ
ได้การครับได้การ
โอเค
อืม
ได้การเดี๋ยวใส่เพีย
เอาเลยครับใส่เพียกัน อืมโอ้ผู้ซอยเชฟโอ
เอ อ
อ่า
้ อืม อืม
ปรุงบ่ครับ
ปรุงบัด
ผู้ซอยถือถือได้อย่าอย่าไปใส่เพิ่นให้พิสูจน์เด้อ
ก้อนไหม
เอามาเบิ่งขั้นตอนการปรุงครับพี่น้องครับอันนี้
อ่ะ พริกผงครับพริกผง
อืม
พริกผงใส่ลงไป
อืม
ตามด้วยข้าวคั่วครับข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่ลงไป ผงนัวผงนัวอันนี้ ใส่หน่อยแซ่บใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่ลายครับแซ่บเลย
ใส่เกลืออยู่บ่ครับเนี่ย
เกลือมาใส่ครับนี่น้ำปลาครับน้ำปลา
เอา น้ำปลา
อืม ใส่บีป่ะครับเนี่ย
ใส่ครับใส่
นี่ครับดี
อืม
ใส่บีครับพี่น้อง
สูตรนี้ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดสามารถไปเฮ็ดตามแล้วเฮ็ดกินได้เลยเนาะนะบังเนาะ
แม่นครับแม่นแม่น
นี่ทางผู้ซอยเพิ่นก็
หอมหอมหอม
หอมลงเลยป่ะครับ
หอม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 
หอมลงเลยครับหอมลงเลย
หอมลงเลยนะครับ
ครับ
บึ้ม
อืม ทั้งหอมทั้งใบกูดครับนะ
ครับแม่นอยู่ร่วมกัน
เอา
เอา
เอาเอาวน
เสียบบ่เสียบอยู่คนๆได้บ่เนี่ย
พอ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 ไม่ต้องใส่หลายพอแล้วครับเออทำนี่แหละ
อืม ไม่ใช่อะไรบ้างเออ
อืม น้องเอ้ย
อืม
ข้าวบ่เนี่ย
เอา
พร้อมเสิร์ฟครับเรียบร้อย
เอา
ความเสื่อม
อ่ะ
ครับ
ข้าวอีกแล้ว
แก้ แก้ข้าว
แก้ขาวอีกหน่อย ผู้ช่วยไม่ต้องให้
เอาชิมครับ เอา อื
อืม
ม
เอาผู้ซอยอยู่ที่เมืองผู้ซอยเจ้า
อืมตับหวาน อืม
เจ็บครับ
ครับเอามาครับ
ต้องหอมจ้ะ ซิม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  ซิมจะคำนะ อาดไม่ได้กินโดนหรอกอ่ะ อืม สุดยอดเลย
ผม ครับ เดี๋ยว
เมื่อไปหาหมออาหาร